สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังผมทศพล ดำเนินผล ในบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม การหางานทำในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากหลังจากจบการศึกษา ผู้ที่มีงานทำอยู่แล้วขอให้รักษางานไว้ อย่าต้องตกงานนะครับ ส่วนผู้ที่กำลังมองหางาน ก็ไม่ต้องร้อนใจไปนะครับนอกจากความรู้ความสามารถ ก็คงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ รวมคาถา สุดปัง มาช่วยเพิ่มโอกาสในการสมัครงาน ขอให้ขยันสวดเพื่อเพิ่มพลังจิต นอกจากความรู้ประสบการณ์ ความรู้ที่ติดตัวมาเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ก็ยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ทำให้ผ่านการสัมภาษณ์ได้อย่างราบรื่น เกือบร้อยทั้งร้อย จะได้งานสมปรารถนา ขอให้ท่านผู้ฟัง เตรียมตัวศึกษาทำความเข้าใจกับองค์ประกอบเหล่านั้นก่อนที่จะไปพบผู้ที่สัมภาษณ์ องค์ประกอบเหล่านั้นประกอบด้วยคือ หนึ่ง ลักษณะงานของตำแหน่งงานที่จะเข้าไปสัมภาษณ์หรือที่เรียกว่า job description สอง โครงสร้างขององค์กรหรือบริษัทที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์ หรือที่เรียกว่า organization structure สาม ลักษณะงานของตำแหน่งงานที่เราจะไปสอบสัมภาษณ์ ว่ามีกี่ขั้นตอนหรือที่เรียกว่า work process นั่นเองครับ เพื่อที่จะอธิบาย ประสบการณ์ที่ผ่านมา หรือผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ อธิบายได้แนบเนียนและเกิดความน่าเชื่อมั่น อีกองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญคือการแต่งกาย บุคลิกภาพ ขอให้แต่งกาย แล้วให้ดู ให้เกิดความน่าเชื่อถือน่าเชื่อมั่น น่าเชื่อใจให้ได้นะครับ ส่วนคาถาจะมีคาถาใดบ้าง เชิญไปติดตามได้เลยครับ เชิญครับ คาถาแรก คาถาท่านปู่พระอินทร์ หรือคาถาทิพย์จักขุ เป็นพระคาถา มาจากพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง เวลาที่ท่านทำข้อสอบแล้วติดขัดจะช่วยให้ไหลลื่นสามารถเดา หรือตอบได้ถูกต้องอย่างน่าอัศจรรย์ แนะนำให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกวันก่อนอ่านหนังสือ และก่อนเข้าสอบ ตั้งใจขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพรหมเทวดาทั้งหมด มีท่านปู่พระอินทร์เป็นที่สุด ขอให้ทำข้อสอบนี้ได้ถูกต้องและถูกใจกรรมการผู้ตรวจสอบ ด้วย ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตัวพระคาถาก็ให้ท่องสามจบด้วยนะครับ ตัวพระคาถา กล่าวดังนี้ครับ สหัสสะเนตโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ สหัสสะเนตโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ สหัสสะเนตโต เทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ เมื่อท่องคาถาแล้ว ให้พลิกขึ้นมาอ่านคำถามดู หากยังทำได้ไม่หมด ก็ให้ความลง และท่องคาถาอีกเจ็ดจบ คราวนี้รู้สึกอยากตอบอย่างไร ก็ให้ทำไปเลย คาถาที่สอง พระคาถาสอบสัมภาษณ์ สวดก่อนออกจากบ้านไปสอบสัมภาษณ์ จะทำให้มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ช่วยให้ผู้สัมภาษณ์เมตตา และการเจรจาราบรื่น ประสบความสำเร็จสมดังใจหวัง ให้ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวพระคาถากล่าวดังนี้ครับ พุทธัสสาหัง นิยยาเทมิ สลิลัน ชีวิตตันวิทัง นะโมมิตตามนุสสาจะ นะเมตตาโมกรุณา คาถาที่สาม คาถาเมตตามหานิยม ให้สวดก่อนออกจากบ้าน จะทำให้คนที่พบเจอมีความรู้สึกที่ดี รวมทั้งการติดต่อเจรจาค้าขายใดๆก็ตาม จะราบรื่นไม่ติดขัด ตัวพระคาถากล่าวดังนี้ครับ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ คาถาที่สี่ คาถาสร้างความเอ็นดู ให้สวดก่อนไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ จะช่วยให้เกิดความรักใคร่เอ็นดู และเมตตา ตัวพระคาถากล่าวดังนี้ครับ วิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา ปิยะเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมานะ มุตตโม ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินินทลิยัง นะมามิหัง นะเมตตาโมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู คาถาที่ห้า คาถาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม คาถานี้เป็นของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นคาถาที่ช่วยได้ในหลายๆเรื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องงานนั่นเอง สำหรับทริคในการสวด คือต้องตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และหารูปหลวงพ่อกลวยมาไว้ด้วย ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวพระคาถา กล่าวดังนี้ครับ โสทายโย นะโมนะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเลโส ธัมมมาเลโส สังฆมาเลโส จากนั้นให้เพ่งสมาธิจิตแน่วแน่ และพูดว่าขอให้ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอให้ได้งานสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ตั้งใจไว้ อย่างไรก็ตาม หากคุณไม่ตั้งใจขวนขวาย หางานที่เหมาะ ไม่ตั้งใจอ่านหนังสือ หรือไม่เตรียมตัวสำหรับการสอบสัมภาษณ์ แม้ว่าคาถาจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ก็ไม่อาจช่วยคุณได้นะครับ ดังนั้นทุกสิ่งขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง เป็นหลัก การตั้งใจท่องคาถาประกอบกับพฤติกรรมที่เหมาะสม หากคุณมุ่งมั่นเต็มที่แล้ว รับรองว่าคาถาจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพขึ้น ไปอีก ขอให้ทุกท่านสมหวังและได้งานที่ชอบกันนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณ